เป็นแผนกลุย
ลุยลุย
นี่โปรเจกต์ยกแกเลยค่ะ
ไอ้เจ้า แจ๋ว เฮ้ยโอ้ไหวด้วย โอ้ ไม่ธรรมดา
I have these lucid dreams where I can't move a
สาม
สวัสดีค่ะวันนี้น้องโปรเจคจะมาทำ สับปะรดถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยอย่างแรกนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์กด
Okay.
subscribe พวกเราเลยนะครับกดแล้วก็ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องโปรเจกต์อยู่ที่กาญจนบุรีนะคะ อันนี้คือชุดสำหรับการเตรียมพร้อมตัดสับปะรดนะคะ เดี๋ยวน้องโปรเจกต์จะไปแบกสับปะรดให้ดูนะคะเดี๋ยวเรารอเวลาเข้าไปนั่งไร่ก่อนนะ นี่เป็นสับปะรดบางส่วนนะคะอันนี้คือต้นสับปะรด เดี๋ยวให้โปรเจกต์พาไปดูสับปะรดกันใกล้ๆเลย นี่ค่ะ โปรเจกต์ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราให้น้องโปรเจกต์เดินพาชมนะคะ อันนี้คือมันยังไม่ได้นะคะ ทุกคน อันสีเหลืองได้แล้วใช่ไหม แต่ใบมันแหลมคมมากเลยนะ นี่ค่ะ ขึ้นเป็นแปลงเลย อันนี้คือยังเด็ดไม่ได้นะคะ ตรงนู้นฝั่งนู้นก็เป็นสับปะรดหมดเลยเนาะ มันทิ่มไหม อันนี้ได้หรือยังลูกเล็กขนาดนี้ ยังไม่ได้ แต่ว่าอันนี้มันค่อนข้างเหลืองนะ
อันนี้
นี่ค่ะ เอาโปรเจกต์เด็ดออกมาเลยค่ะ มันหลุดออกมาแล้วระวังนะ นี่ค่ะ
หยิบได้ลูก
โปรเจกต์ ให้โปรเจกต์ถือหน่อย นี่ค่ะ
จับเลยไม่เป็นไร
จับได้ จับได้ จับขั้วมาจับตัวมันได้ เอ๊ะหันมาเลยค่ะ นี่นี่นี่ให้โชว์หน่อยสิ นี่ค่ะทุกคน โปรเจกต์ได้มาแล้วป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน เป็นไงลูกกลิ่น
เหลือง
หอม โอเค เดี๋ยวแม่ช่วยถือให้ ไป เดินไปเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปรอเก็บที่เราเสร็จแล้วเราจะตัดใส่รถ ตรงนี้ก็เป็น ต้นมะพร้าวนะคะ มีต้นมะพร้าวด้วย มีต้นมะพร้าวด้วยนะ นี่ค่ะ แล้วก็มีต้นขนุนด้วยนะทุกคน ให้โปรเจกต์พาไปดูขนุนหน่อย ขุยขนุนดกมากอะ
เป็นไง
ขนุนดกมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราให้ โปรเจกต์พาไปดูขนุนนะ หุยดกอะลูกเยอะมาก เต็มต้นเลยอะดูดิ
เดี๋ยวผมปีนให้ดูหน่อยครับ
อันนี้ชุดโปรเจกต์เขาพร้อมมากเลย
เดินมาระวังมาก
ต้องเดินระมัดระวังเลยเหรอ
Okay.
อุ้ยโปรเจกต์ขนุนเยอะมากค่ะดูดีดกมากๆนี่ค่ะโปรเจกต์มีลูกเน่าด้วยดู ที่ร่วงลงมา
ให้ลูกเข้าในไว้ให้สัตว์
ให้สัตว์กินได้เหรอ ดูดิ
กระโดด
มีแบบประมาณ30-40 ลูกได้ เดี๋ยวเรารอนะคะเราจะเข้าไปเก็บสับปะรดที่ตัดแล้วบรรทุกใส่รถนะเดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดูนะคะโอเคเดี๋ยวเรามานะ
อยู่ข้างในสุดเลยครับ
อยู่ไหนไหน โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดูอีกมันจะมีในไร่อีกนะ ตอนนี้นะคะโปรเจกต์ไปไหนกำลังนั่งรถเข้าไร่อยู่นะคะทุกคน แก้มแดงเลยอันนี้คือชุดเตรียมพร้อมใช่ไหม
ใช่
ในการแบกสับปะรดสู้ไหม
สู้
ไหนชูสองนิ้วหน่อย เอ๊ตอนนี้ไปแล้วค่ะ ร้อนไหม
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนเท่าไหร่ใช่ไหม
ว้าย
ชอบ โปรเจกต์ชอบ
ไม่สับปะรดอะ
เนี่ยเยอะแยะสุกเนี่ยไปแกงนี่ว่า
นี่ค่ะทุกคนข้างทางนะ ทางเข้ามันก็จะเป็นแบบสับปะรดทางนั้นเลย
ฝั่งนี้อีก
นี่โอ้ฝั่งนี้เยอะมากเลยโปรเจกต์ดู
เหลืองด้วย
เหลืองปะ
เหลือง
เหลืองนี่
เฮ้ย
เต็มเลย
ถ้าตุ๋ยลูกเล็กๆยังกินไม่ได้เหรอ
ยัง มันดิบ
โอ้ตอนนี้นะคะ ถึงกองสับปะรดของเราแล้ว เดี๋ยวโปรเจกต์จะลงไปเก็บสับปะรดแล้ว
ลงไม่
โอ้โหหนัก
ลงไม่ได้
ไหนขอดูหน่อยหันมาหน่อย
มาหน่อยครับ
โอ้โหโปรเจกต์ถืออย่างนั้นเหรอให้ป้าป๋าเลย
มา เอาลูกไหนลองคัดมาสิลูกไหนที่คิดว่าหวานอ่ะ
โปรเจกต์ไหนว่าลูกไหนหวานสุด
ไม่น่าหวาน
ไหน
ลองดีดดิลองดีดดิ
เออถ้าลูกนั้นหวานแน่
ลองดีดดิ
Okay.
<laughs>
ลูกนี้ใส่
ลูกนี้ใช้ได้ก็บอกกล้องลูกเนี้ยทำแน่นอน
หันมา
ลูกนี้ใช้ได้นะครับ
แน่นอนครับ
เอาหวานไหม
หวานเจ็บอกเลย
รับประกันปะ โปรเจกต์เอาไปยืนตรงยายสิลูกแล้วหนูจะได้หยิบได้แม่จะได้ โอ้โหถือทีละสองลูกเลยเหรอโห
อย่างนี้แหละใช้ได้เลย
ตายแล้วชาวสวนน้อย
Okay.
เดี๋ยวอีกหน่อยจะมารับจ้างตอนนี้มาฝึกงานก่อนครับ นะ เดี๋ยวโตขึ้นจะมารับจ้างทำสวน
เพราะก่อนมันเอาอีมอมมาใส่ได้เยอะกว่านี้ที่ว่าตรงนั้นนะที่ให้ไปเลย
ไปเอา ตอนนี้ หมดไปแล้วนะคะหนึ่งกองใส่รถไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปกองข้างหน้าถามหน่อยน้องโปรเจกต์เหนื่อยไหม ฮะ
แม่อุ้มหนูขึ้นหน่อย
อ้าว ตอนนี้ค่ะ โปรเจกต์นั่งรถไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปบรรทุกกองต่อไปกันเลย บ๊ายบายหน่อย ลงถึงแล้ว ลงมาเร็วอ้วน
นี่ลูกนี้ได้แล้ว
ตอนนี้อะไรนะ ตอนนี้น้องโปรเจกต์ช่วยไม่ไหวแล้วนะคะเลยกลายมาเดินดูน้องโปรเจกต์อันนั้นไม่ได้ลูกมันงอมแล้วค่ะมันเน่าแล้วค่ะเห็นไหม
Oh no!
เห็นไหมมันเน่าแล้วคือ
มันเหลือง
เหลืองจนมันเน่าแล้วใช่
แล้วลูกอันนั้นไม่เอาไป
ป้าตุ๋ยตัดไม่ทันจนมันเหลืองแล้วมันก็เน่าใช้ไม่ได้อันนั้นก็เหลืองเหมือนกันเอาโปรเจกต์เจออะไรอะ
มะม่วง
เฮ้ยมีมะม่วงด้วยเหรอ อ่ะเดินเข้าไปหลบใต้ร่มหน่อยร้อน
อันนี้ได้ไหมครับ
อันนี้ก็เหลืองแล้วค่ะ
อันไหนก็ไม่ได้
เดี๋ยวบอกดิเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้สับปะรดนะคะมาซื้อได้เลย
แม่ แต่หนูอยากได้
ไม่ได้เราไม่มีบรรทุกไป
ถ้ารถมัน
นี่ค่ะ นู่นไกลๆดูดิ เป็นภูเขาหมดเลย โปรเจกต์เปลี่ยนแผนกแล้วเหรอ
โอ้ยเข้าท่าเลยว่ะ
เออจะได้เร็วๆเข้า
ไม่ธรรมดา
เป็นแผนกลุย
ลุย
นี่โปรเจกต์ยกแกเลยค่ะ
ไอ้เจ้า แจ๋ว เฮ้ยโอ้ไหวด้วยว่ะ โอ้ ไม่ธรรมดา
<laughs>
มาอีก
หมดแล้วยัง
แม่ตุ้ย
หมดแล้วพอแล้วครับ
เดินหน้าหน่อย
นั่งรอโอ้โห โปรเจกต์อยู่นี่ปะล่ะช่วยตาตุ๋ยทำสับปะรด
ที่ถุงมือใส่
<laughs>
ใส่ได้ของยักษ์เค
เหนื่อยยัง
โอ้ยเด็กๆ
โปรเจกต์
ยิบทิบ
เด็ก
จับดีๆ <laughs> ตอนนี้โปรเจกต์ไปอีกแล้ว
เบาๆ
<laughs>
หน่อยลูกหน่อย เอกเอาพ่อ
มาลง
เอาอยู่ทางนู้นช่วยเอาขึ้นทางนู้นก่อน
ตอนนี้นะคะทุกคนป้าป๋า พักนะคะปอกสับปะรดดูสีดิฉ่ำมากเลยนะแล้วแบบ ไม่กัดลิ้นด้วยนะที่เนี่ย
Okay.
นี่ค่ะเราบรรทุกไปเสร็จแล้ว เหลือกองสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะเอาขึ้นรถของเรากัน
ต้องใช้อย่างเดิม
เดี๋ยวให้โปรเจกต์มาเดี๋ยวไปเรียกโปรเจกต์มาชิมสับปะรดก่อน โปรเจกต์ มาชิมสับปะรดหน่อยเร็ว ไปเด็ดดอกไม้มาอีกแล้วโปรเจกต์แอบไปเด็ดดอกไม้มาอีกแล้วไปชิมสับปะรดเร็วพ่อปอกสับปะรดให้ ไป
ตอนไหน ฝีมือของไม่ธรรมดานี่นะ
โอ้โหฝีมือปอกไม่ธรรมดานี่นาเดี๋ยวให้โปรเจกต์ชิมให้ดูหน่อย โปรเจกต์กล้าชิมปะ ให้โปรเจกต์ชิมหน่อย
ใช่คุณได้
กล้าชิมฝีมือพ่อไหม โปรเจกต์ระวังมีดนะ
มีดออโต้
ตอนนี้จะให้โปรเจกต์ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราให้โปรเจกต์ชิมสับปะรดให้ดูนะ เป็นไง หันมาเร็ว รสชาติ
ลองชิมดู
หวานปะ
หวาน
เอาโปรเจกต์ชิมให้แม่ดูหน่อย
อ๋อเขาไม่มาฝึก สนใจ
เป็นไง
ลองชิมดู
หวาน อร่อยมาก เฮ้ยโปรเจกต์ ตอนนี้นะคะโปรเจกต์ก็ขนสับปะรดขึ้นรถใส่เสร็จหมดแล้วเดี๋ยวเราจะกลับลงไปที่บ้านตาตุ๋ยกันนะคะ แต่ว่าโปรเจกต์จะไม่ขึ้นรถนะโปรเจกต์จะเดินไป
เพราะว่าไม่มีที่แล้ว
โปรเจกต์จะเดินไปกับตาตุ๋ยแล้วที่เต็มย้ายนั่งรถไปก็ได้
เดินได้นั่งรถร้อน
อ่ะไป
ไม่เปิดแอร์ร้อนรถเดินไปดีกว่า
นี่แล้วเราดูวิว สวนสับปะรด
เขาเรียกไล่
ไร่สับปะรดนะคะ นี่โปรเจกต์ไปแล้วโปรเจกต์ร้อนป่ะ
ไม่ร้อนครับนี่มีเม็ดปอแปะด้วย
ไหน
ปอแปะด้วย
โอเคไปเดี๋ยวรถพ่อมาแล้ว
ก็จะเติมเม็ดปอแปะ
ร้อนมาก แต่โปรเจกต์ก็สู้ป่ะ
มีดอกไม้ต้นนี้ค่ะสวยถ่ายด้วย
ระวังวิ่งเดี๋ยวล้ม โปรเจกต์ปีนแล้ว เราจะเดินไปทางโน้นน้องโปรเจกต์
นี่เขาตัดสับปะรด
ใคร
นี่เขาตัดสับปะรด
ใครคะ
จะตุ๋ย
ตาตุ๋ยสับปะรดอ่ะลงมาตาตุ๋ยเขาตัดให้ดูเฉยๆ
สวยเขาตัดให้ดูเฉยว่าเขาตัดแบบไหน
นี่ ไปเลย
เมื่อกี้หนูต้องไปสองที
นี่ค่ะ
นี่
ตาตุ๋ยตัดสับปะรดออกมาแล้ว
พอทำไมอ่ะมันก็ไป
พ่อจอดตรงนั้นแหละ
วิธีการตัด มาองปอ ขึ้นมา